ชกทางด้านมุมแดง ก้องภพ ศิษย์ผู้ใหญ่ทองลา และ มุมน้ำเงิน เพชรโกยชัยศิษย์พนมทอง65 กิโลกรัมครับ อาวุธหนักแรงครับคู่นี้ ต่อจากคู่นี้ก็จะเป็น คู่เอกใหญ่คู่หนึ่งนะครับ ซุปเปอร์อาร์มหนึ่งสยามครับ โทนทั้งคู่ครับ ทางด้านมุมแดงนี่ลูกหลานชาว กล้วยกว้างนะครับนี่บ้านแดงใหญ่ เป็นลูกชายของท่านผู้ใหญ่ทองลาพอใจ พร้อมอยู่กับอาจารย์วีรชัยสองงามน้ำใจครับ ส่วนทางด้านเพชรโกยชัยศิษย์พนมทองนี่จากแนงมุด กาบเชิงสุรินทร์ครับ ทีมงานของอาจารย์ต๋องพนมทองศิษย์สวป.ขอบคุณนะครับทีมงานท่านผู้นำนะครับที่อยู่เป็นกำลังใจแรงใจให้กับนักมวยทุกคู่ เราเหลือคู่มวยอีก4คู่นะครับ ที่กับผู้ที่ทำหน้าที่บนเวที ขอบคุณท่านมานพพุทธแก้วนะครับท่านผู้ใหญ่จากบุยาวนะครับ ขอบคุณท่านประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอห้วยทับทันนะครับท่านกำนันจำรัดหงทอง ขึ้นมาแล้วครับทางด้านคู่ต่อไปคู่เอก2นะครับหนึ่งสยามศิษย์พนมทอง ซุปเปอร์อาร์มนะครับศิษย์ผู้ใหญ่แดนเชิญครับมี รางวัลพิเศษแจ้งมาวางมาครับ
น้ำเงินนี่คุณพ่อเหมือนกันครับนี่อ้วนมวยไทยครับจากบ้านกรวด บุรีรัมย์นะครับ ดูครับ วันนี้พกสมเด็จมาหลายองค์ครับผู้ใหญ่ทองลา แดงนี่ห้วยทับทันศรีสะเกษครับ น้ำเงินนี่จากบ้านกรวดบุรีรัมย์ครับแต่ว่ามาซ้อมที่แนงมุด กับเชิงครับ คู่นี้ขาในนี่ไม่เยอะครับแค่ 5,000 แต่ว่าขานอก ผู้บรรยายเชื่อว่านี่สะพัดแน่นอนครับ คู่เอกคู่เอกครับ ยกแรกครับ ก้องภพ โอ้ยดูครับ ยกแรกครับโดนตัดล่างไปแล้วครับก้องภพ เพชรโกยชัย ถือว่าเป็นคู่เอกใหญ่ที่ ทีมงานท่านผู้หมวดชินวัฒน์ครับนี่อาจารย์กฤษณะ คัดสรรมาให้ดูครับ ดูครับก้องภพ โอ้ นี่จากแดงใหญ่กล้วยกว้างครับ อาจารย์ชัยณรงค์ใจตรงครับทำหน้าที่ห้ามบนเวทีครับ นะครับไปตัดสินที่สปป.ลาวมาแล้วครับ นี่ชุดอาจารย์สำราญครับลาวก็ไปมาแล้วครับ นั่งเรือข้ามแม่น้ำโขงนะครับ ตัดสินที่สปป.ลาว ข้าม ก้องภพแดงครับเพชรโกยชัย ชื่อแปลกๆครับ เพชรโกยชัย ยกสองครับโอ้โห เอาเลยครับ โอ้ยางนี่ เติม50หรือว่าเติม60ครับล้อหน้าล้อหลังครับต้องเช็คให้ดีครับ โอ้ เอาละครับ เพชรโกยชัยค่อยๆเลาะค่อยๆเล็มครับแหม่เล่นฐานล่างเลยครับทางด้านของเพชรโกยชัยครับ ก้องภพ ดูใจเย็นครับเจ้าถิ่น เคยปะทะกับสามเด้งมาแล้วครับก้องภพ ยกสองครับ โอ้ย อาจารย์ชัยนรงค์บอกว่าลุกเร็วครับ เอานี่ไม่แล้วครับหมัดครับเพชรโกยชัย ยามใจหรือเปล่าครับเพชรโกยชัยครับ มีหลายปังเลยครับ ยังไม่เต็มไปครับเอากวาดล่างอีกแล้วครับโอ้ย โอ้ ผู้ใหญ่ทองลาหัวใจหายแวบครับเอา เจาะอีกแล้วครับ เจาะอีกแล้วครับ ว่าต้องเกาะต้องล็อกแล้วครับ ก้องภพ โอ้ ช็อตเสียวๆนี่ มีให้เห็นหลายช็อตถูกข้อสมือนี่ ไปล่างหนาไกลเลยนี่เนาะ ยกสามครับก้องภพ ต้องปรับต้องแก้ครับมวยเข่า เพชรโกยชัยในประเภทมาต้นนี่หนักแรงครับ ลูกชายของอ้วนมวยไทยครับทีมงานอาจารย์ต๋องครับ ครับดูครับ โอ้ยโกยชัยโกยชัยเอารวบรวบ ไม่มีเหยาะแยะครับเพชรโกยชัยแกออก แต่ละเม็ดครับเอาก้องภพน่าจะอยู่ได้แล้วล่ะครับ ค่อยๆปรับแผน นี่ครับยก3ครับ โอ้ยเอาแล้วครับ โอ้มาแบบทะลุดุดันเลยครับเพชรโกยชัยครับเอาก้องภพ แดง เอาล็อกแล้วครับมวยเข่าครับ ถือว่าผ่านเบอร์ดีๆมาเยอะทั้งคู่เลยครับ ชื่อมวยเบอร์มวยนี่ถือว่าไม่ห่างครับ โอ้ยนี่ครับโอ้ยดูครับลูกเจาะ ลูกเจาะครับ เอาแรกแล้วเราเจาะอีกแล้วครับเสียบ โอ้ มาครบเครื่องเลยครับเพชรโกยชัยครับ ค่อยๆปรับครับเจาะล่างอีกแล้วครับ ก้องภพ โมโหเลยครับก้องภพมีน้ำโหเลยครับ พยายามขวางครับโกยชัย ดูครับก้องภพ ยก3นะครับ เจาะฐานล่างตลอดครับ ดูครับอีหลูถูไถอีลีไตถูถู ผ่านยก3นะครับ ย้ำอีกรอบนึงนะครับ30 ลำนะครับ แต่ว่าอย่าหันมาใกล้หันมาใกล้กันเนอะเวทีมวยครับเวทีหมอลำนั่น ยก4ครับ แดงก้องภพ ผู้ใหญ่ทองลายอดคุณพ่อครับปรับแผนยังไงครับอาจารย์วีรชัยครับนี่ยก4ครับ เอาน้ำเงิน โอ้ดูครับ เพชรโกยชัย เก๋าครับตอนนี้มาเก๋าเลยครับ ดูครับโอ้ยดูครับ เจ็บนะครับไม่ใช่ว่าไม่เจ็บครับแต่ว่านี่คือเลือดนักสู้ครับ ก้องภพ โดนล็อกพยายามไล่แขนครับ เอามาแล้วครับมวยเข่า ยกสี่ครับโอ้ยดูครับ โอ้นี่แหละครับ โดนเจาะบ่อยๆนี่แข้งขาชักอ่อนครับ เอ้าแต่ว่าในครับ ถือว่าเป็นนักเลงเข่าเลยครับก้องภพ ล็อกเลยครับล็อกล็อกแม่ล็อกแล้วตีไม่ได้ครับก้องภพ โอ้ยศอกครับเอา ถึงตัวแล้วครับ แม่แต่ว่าทางเพชรโกยชัยแกไม่ยอมให้ตีครับ มาโดนรวบโดนรวบครับก้องภพโดนรวบ มาโดนรวบอีกแล้วครับ ทีมงานสั่งเดินเร็วแล้วครับก้องภพ โอ้ยเอาแล้วครับ นี่แหละครับมวยไทยใจเหนื่อยครับโอ้ เห็นเดือนเห็นดาวครับนับเลยครับนับ8ครับเอาแล้วก้องภพ จึก โอ้ นับอีกรอบหนึ่งครับ นับอีกรอบหนึ่งถ้านับอีกครั้งหนึ่งนี่คือจบเฮเลยครับ ไม่ต้องนับไม่ต้องนับไม่ต้องนับครับ นี่แหละครับมวยไทยเขาบอกว่าของมันโดนกันได้ครับ พลิกอยู่ที่ไพรพยอมครับ เอา โอ้ไหนละอาฉีดพญายทองล่า อาฉีดลูกค่ายแม่